สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ อาจจะเสียงดังไม่ได้นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่บนเครื่องแล้วของสายการบินอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ซึ่งพนักงานก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่องใหญ่มากนะครับ คือหนึ่งแถวมีสองสี่สามเท่ากับว่าเก้าที่นั่งเลยนะครับ เก้าที่นั่งสำหรับต่อหนึ่งแถวนะครับหนึ่งแถวนะครับ ซอยแบ่งแยกซอยเป็นสองสี่สามนะครับ แล้วก็เครื่องบินสะอาดนะครับ สะอาดมากแล้วก็สะดวกสบายอ่ามีในส่วนของเขาจะแจกมาเป็นผ้าห่มหนึ่งผืน แล้วก็หูฟังสำหรับฟังดูทีวีนะครับ สามารถเปลี่ยนจอหน้าจอได้ แล้วก็เลือกดูหนังได้ตามใจชอบนะครับเอ่อมันก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ ตัวโอ๊ตเองก็อาจจะไม่อยากฟังนะครับ ก็คิดว่าจะนอนพักผ่อนนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นซองเก็บของนะครับ เก็บของได้ แต่ว่าในชั้นลอยที่เก็บกระเป๋านี้เต็มนะครับ โอ๊ตก็เลยเอาไว้ที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถวางเสื้อแจ็คเก็ตอะไรได้นะครับ สะดวกสบายไม่ถึงกับว่าคับแคบจนเกินไปนะครับ อ่า ในปุ่มนี้ก็จะมีปุ่มเร่งเสียงปุ่มอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ระบบ อ่า มีไฟ อุ้ย ปิดไฟ อ่า มีปุ่มไฟด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถ อ่า เปิดมานะครับ เปิดมาแล้วก็สามารถทานอาหารได้นะครับ เอาไว้สำหรับวางอาหารนะครับ อ่า มันก็จะเป็นชั้นสำหรับวางอาหารแบบนี้นะครับ อ่า อ่า โอ้โห สะดวกสบายนะครับ ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆที่ อ่า เป็นโต๊ะเก็บที่ชาญฉลาดมากเลยนะครับ ซึ่งสามารถพับแล้วก็ย่อแล้วก็ขยายได้นะครับ อ่า เป็นนวัตกรรมที่ล้ำเลิศมากนะครับ แล้วนะคะที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งจอตรงนี้นะครับ หนึ่งที่นั่งนี้จะมี อ่า ที่อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตอยู่สองหัว หนึ่ง สอง แล้วก็สามารถชาร์จที่เป็นสายชาร์จได้อีกหนึ่งหัวนะครับ อ่า ที่ใช้ใส่ปลั๊กได้อีกหนึ่งอัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเสียบหูฟัง นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับหน้าจอได้ตามที่เราอยากจะดูนะครับ อ่า ก็จะมีภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้โฆษณามานะครับ สำหรับการแต่งกายของพนักงานนะครับ ก็ เป็นออกแนว อ่า มุสลิมนะครับ คือเขาจะมี คือประเทศ อ่า ดูไบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมุสลิมอิสลามด้วยนะครับ ก็เลยออกแบบการแต่งกายของ working woman ให้เป็นกึ่ง แนวโพกผมนะครับ <coughs> ภูเก็ตตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ บินตรงไปที่ประเทศดูไบนะครับ อ่าสำหรับคนที่อยู่ประเทศดูไบก็ สบายเลยนะครับ ก็ไม่ต้องต่อเครื่องอีกนะครับ แต่ว่า อ่าสำหรับ ประเทศดูไบไปต่อก็อาจจะไปหลายๆประเทศได้อีกแล้วแต่นะครับ ว่าจะ ไปที่ไหนนะครับ อืม ในที่นี้ก็แจ้งเป็นดูไบ มอสโก ดูไบ แฟรงก์เฟิร์ต ดูไบ ชิคาโก ดูไบ ลอสแองเจลิส แล้วก็สายการบินนี้ทุกๆสายการบินนะครับ ก็งดการสูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับ อ่า อ่า ถ้าเราไม่เลือกดูอะไรมันก็จะเป็นโฆษณานะครับ มันจะมี keyword ให้เลือกด้วยนะคะ ว่าเราอยากดูอะไรตาม search ได้ตามนี้เลย เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับ อืม ตอนนี้ภูเก็ตอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงบริเวณตรงนี้ก็เพิ่มขยายให้ ดูโล่งนะครับ ดูโล่งห่างมาจากตัวของ อ่า เครื่องบินนะครับ ซึ่งปกติแล้วสายการบินอื่นๆจะติดเลยนะครับ อ่า ถือว่า เป็นเครื่องบินที่ มีความสะดวกสบายนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะติดแดงหรือเปล่านะครับ มีเพลงของอาหรับด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าหูฟังเป็นยังไงนะครับ เราก็จะได้หูฟังมาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น ใช้ครั้งต่อครั้งเลยนะครับ อืม อืม ก็มีผ้าห่มด้วยนะครับ บนเครื่องตอนนี้ยังไม่หนาวเลยนะครับ ไม่ปรับแอร์ให้เย็น ก็ อืม แอร์ไม่เย็น รู้สึกว่าร้อน อยากจะสมมติจะดูหนัง อันนี้คือปุ่ม อ๋อ มีปุ่มไฟ อืม อุ๊ย อันนี้เขาบอกเวลาด้วยนะครับ ดูว่าดูไบจะช้ากว่า
سيداتي وسادتي، نقوم بتثبيط الطائرة بالوقود عند الجلوس. نرجو منكم عدم وضع أحزمة المقاعد وشكرا.
เหมือนจะช้ากว่าประเทศไทยสอง
Ladies and gentlemen, as we are refueling the aircraft, please when you get seated, do not fasten your seatbelts.
ชั่วโมงนะครับ
Thank you.
ก็ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ใช้หูฟังแล้วก็จะดูหนัง หรือว่าเปิดเพลงฟัง เปิดเพลงฟังนะครับ กล่อมนอน อืม เป็นพักสองหัวแบบนี้นะครับ โอ้โห กระชับ ตื๊ดเลยนะครับ หูฟังนี่ กระชับมากเลยนะครับ อืม หูฟังชัดมากครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนนะครับ อ่า โอ๊ตคิดว่าตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้ว โอ๊ตจะต้องพักผ่อนนะครับ คิดว่าจะหลับเอาแรงก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามันต้องย้อนหลังจากประเทศไทยไปประมาณ อ่า หกชั่วโมงนะครับสำหรับประเทศนอร์เวย์ เพราะฉะนั้นก็ต้อง อ่าทำตัวให้เข้ากับนะครับ adapt ให้เข้ากับเวลา ท้องถิ่นของประเทศนอร์เวย์ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะดูหนังครับ เดี๋ยวก็จะดูหนังเหมือนกันนะครับ หาวิธีการกดปุ่มก่อน อ่า เอา สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ